ชิดล่างชิดล่างออกมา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 
คิดร่างตายตายตาย
ออกมาออกมาออกมา เดินออกเดินชิดล่างออกมา
โอ้ไอ้เหี้ยคนโคตรเยอะ
ตั้งก่อนตั้งก่อน damage ใส่ซิงไป damage ใส่ซิงไป ชุบหน่อยได้ ถอยมาถอยมาถอยมา
ไม่ค่อยคิวอะ
ปลา
เออ damage ใส่ซิงไป
ปลาปลา
บีบมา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 
ตายแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยตัวข้างหลัง
บีบมา
อีเวน
ชุบหน่อยชุบหน่อย ชิดล่างไว้นะชิดล่างไว้ชิดล่างไว้ชิดล่างไว้เราจะได้โดน damage ฝั่งเดียว ตายเตะเลยตายเตะเลยตายเตะเลย damage ใส่ซิงไปซิงมันเดินมาเนี่ยมันค่อยๆเดินมาเนี่ย
ให้บอลตัวดาเมจ
เออสวย
มายืนด้วยคนแรก
วิ่งไปไหน
ไปไหนนะครับ
กูแลนรับไม่ทันนะกูแลนรับไม่ทันนะอย่าไปไกลนะนั่นไม่ใช่แลนกูนะ มึงอย่าหลงแลนกันนะ
ผิดแลนนะ ผิดแลนเด้อ
นั่นไม่ใช่แลนกูนะ
เฮ้ยตีไม่โดนเลย
มันโอ๊ตไปซื้อของมาแล้วใช่ป่ะมันใส่ของฟรีกันแล้วอ่ะ ของเพิ่มค่าฟรีอ่ะ
ผม
อ่ะสวยฆ่าไป
ค่าฟรีผมไม่สนใจผม
เคลียร์พาราหน่อยจับดิแล้วจับดิแล้ว
สนใจคี
อ่ะมันถอยไปแล้วมันถอยไปแล้วโอเค
พารามาดิไอ้เหี้ยคือต่อ
ชิดบนมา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 
คือต่อได้พารา
ย้ายบนย้ายบนย้าย
ไม่ตายอ่ะ
มา จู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 
เออ
ช่วยยิงช่วยยิงช่วยยิง
ขยับเลยไหม
ลิฟไมแอดมันได้บ้านไปแล้วอ่ะ
ขยับมา อ่ะ
ได้แล้ว
นี่ไงมันมาตี
ได้แล้วได้แล้ว ไปเบอร์ห้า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 
ไม่โดน
เบอร์ห้าเบอร์ห้าเบอร์ห้าอารามัดยึดอยู่ อารามัดอยู่เบอร์ห้า
วิ่งวิ่งวิ่ง
มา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 
ขอตีหน่อยขอตีหน่อย
มามา
จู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 
ขอขึ้นหุ่นก่อนอย่างแรกอ่ะ
ขึ้นมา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 
มันบั๊กสัตว์เลี้ยงบอกว่าทำไมมันไม่ขี่สัตว์
ไอ้เหี้ยติดเฟียติดเฟียติดเฟียชุบหน่อยได้
เดี๋ยวผมหลุด
บีบมา
หนีไปไหน มีสิงโตแล้วไง
บีบมาบีบมา
ตายซะลง
บีบมาบีบมา แลนส่งอยู่แลนส่งอยู่
ไอ้พวกสิงโตน่ารำคาญ
บีบมา
ไม่ตายที
หาจับพีทโอ๊ตหาจับพีทสไนหาจับพีท
เฮ้ยผมโดนเซ
อยู่ไหนอ่ะ
แม่เอ้ย เสกมันยืนฟรีอยู่เนี่ย
แอบสุดได้ไหมเออสวย
กูแลนวง ทวนเข็มนาฬิกานะ ขยับมาขยับมาขยับมาเห็นเปล่าเห็นเสกเปล่าเห็นเสกเปล่า
ตัวนี้ไม่เข้า
เตะจะตายเตะจะตาย
อ่ะเคลียร์ไป สวย
มันมาเติมอ่ะ
ออกไป ไป
กูแลนบนนะกูแลนบนนะ มันเกิดมามันไม่มีเลือดมันเกิดมามันไม่มีเลือด damage ไปเลย ไม่มีแลนปูยังไงเกิดมาก็ตาย ตั้งหน้าตั้งหน้า
ชุบชุบถึงปะ
โอ๊ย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 
ตั้งหน้าบันไดตั้งหน้าบันได damage ลงล่างไป
เฮ้ย นี่ละผมโดนตันช่วยหน่อย
อุ้ยถึงขอบคุณครับ
ตั้งหน้าบันได damage ลงล่างไปสวย
ขอฮิวหน่อย
เคลียร์ snipe ล่างหน่อยเคลีลียร์
ขอ
snipe ล่างหน่อยเคลียร์ snipe ล่างหน่อย
ยิงอยู่ โอ้โหโดนซาตาน
สวย
แป๊บนึงโอ๊ตไม่ถึง
ชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อยชุบโอ๊ตหน่อยได้ชุบโอ๊ตหน่อยมายืนขอบล่างยืนขอบล่างกดชุบ
ถึงปะ
ไม่ถึงไม่ถึงไม่เป็นไร กำลังเดินกำลังเดิน
อย่าไล่ไป
กำลังไปรับกำลังไปรับ
เคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว
ขึ้นแล้ว
เดโวให้อยู่ซัดเลยเดโวให้อยู่
ตั้ง ลงไอ้โคมไฟตั้งลงโคมไฟตั้งลงโคมไฟ อ
ตามนั้น
ย่าไล่ไปเยอะอย่าไล่ไปเยอะอย่าไล่ไปเยอะให้มันเดินมาให้มันเดินมา
เตะเตะ
เฮ้ยเบอร์สามทำไมเพื่อนเราตายตรงเบอร์สาม
เดี๋ยววิ่งไปปิดวิ่งปิดหลังให้
มันตายหมดแล้ว
เอ้ยเอ้ย
เบอร์สามมีคนเบอร์
อ่ะเรามา
อารามัด
สามมีคน
อารามัดหมดแล้วอารามัดหมดแล้ว
นี่นี่นี่
เบอร์สามมีคน เฮ้ย
สนามขอข้ามมันดิ
ต่อยหมัดเดียวเลยเหรอ มันยังเกิดอีกเหรอ
เคลียร์ไปเคลียร์ไปอ้าวตาย หมัดเดียว
แฟมิลี่ไม่ใช่แฟมิลี่ คลิกคลิไล่ตีนแฟมิลี่แล้วเออ
เฮ้ยมันเกิดมาทำไมเนี่ยไอ้หนุ่ม
ไอ้เหี้ย7 นาที
เออ อารามัสเตะด้วย บริการ
บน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  family เคลียร์ family ไปเคลียร์ family มันอยากมาเล่นเหรอ
ตรงไหนอะ
เดี๋ยว
บนเบอร์ห้าบนเบอร์ห้าบนเบอร์ห้า
วิ่งอยู่วิ่ง
ได้ดิไอ้หนุ่มได้ดิไอ้หนุ่ม
ไม่ต้องตีหินมันนะเคลียร์ไปเคลียร์ไปยืนตรงเนี้ยไม่
รู้ ไม่รู้อยากหักหลังว่าหักหลัง <laughs> ตี
โอ๊ตเข้าโอ๊ตเข้าโอ๊ตโดดข้ามข้ามข้ามเข้าหลังไปเลย สวยนั่นแหละบีบมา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 
เบอร์ห้ามีคน
บีบมารับโอ๊ตบีบมารับโอ๊ตบีบมารับโอ๊ต
อารวันยืนห้าอารวันยืนห้า
ไปกลับไปตีอารามัสก่อน
เบอร์ห้าเบอร์ห้า
โอ้โหกูอยู่กลางวงให้กลับไปตีอารามัส
ฆ่าให้หมดก่อนฆ่าให้หมดก่อนฆ่าให้หมดก่อนบีบมาบีบมาชุบโอ๊ตบีบมาชุบโอ๊ตบีบมา
ห้าหมดแล้วห้าหมดแล้ว
เฮ้ยเบอร์สามมันยึดเบอร์สามมันยึดไปสามนิ้ว
โอ๊ต มากดเบอร์สามมากดโดนเบอร์สามมา
นี่ทำไมกูวิ่ง slow วะไอ้ที่
เออกลับบ่อเลยกู
มามามา
ไปสามไปสาม
เออเบอร์สามไอ้เหี้ย
มาแล้วมาแล้วเพื่อน มึงใส่ของกันหรือเปล่าวะไอ้ที่อ่ะ
หูยอันนี้แรงนะ
ใจเย็น
เอ้ย
ใจเย็น
อย่างนั้นเลยเหรอ
บูลลี่จัดอะ
เฮ้ยมันมาอีกแล้วเพื่อนฆ่ามัน
มาบีบมาบีบมา แรงส่งแล้วมาบีบมากล้าเล่น ดูดูดู
แรงขึ้นไปอีกได้ป่ะพี่
ติดติดติดแป๊บนึง
แรงขึ้นไปอีก
อ่ะส่งแล้วส่งแล้วมาบีบมา
เจ๊สวยสวยสวย
ผมจะเข้ากลางวงนะ
เข้าหลังโอ๊ตโอ๊ตเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยดีเข้าเลย
โอ้โหเป็นลมไปตัด
สวย และส่งมา ไอ พีทเข้ามาชุบชุบโอ๊ตชุบโอ๊ตชุบโอ๊ต
ชุบแล้วชุบแล้วมีคนชุบแล้ว
ตายตายบีบมาบีบมาบีบมา
อยากจะเล่นมากๆอยากจะเล่นมากๆเหรอกูเดินตามแล้วทุกคนตามมา
จ้า อยากเล่นเหรอ เล่นด้วย
เคลียร์ในกลุ่มก่อนเคลียร์ในกลุ่มก่อนเคลียร์ในกลุ่มเอ้ย
ไอสัตว์
เข้าตา
ใจเย็น
นักเวท
ไว้อยู่
ใจเย็นใจเย็น
นะไอ้เหี้ย
ตกเยอะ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 บีบมาอ่ะกูแลนทับศพนะกูแลนทับศพนะ
ไปเพื่อน
มา มันต้นไม้ไม่ได้แล้ว
ไปยิงยิงยิง
อ่ะบีบมาบีบมา
เอ๊ะมาเล่นกันเถอะ
ไล่มาไล่มาไล่มา ตายดิ
มาเล่นเถอะ
มึงหิวแสงเหรอ
อยากเล่นเหรอมาเลย
มาเด้มา
วิ่งกันเถอะ
สวยตกเยอะตกหมดตกหมดตกหมดอย่าไปตีหินเขาอย่าไปตีหินเขา
กูจะเตะกูจะเตะ กูจะเตะ
เบอร์สี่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 
เหรียญแล้วนะ
กลับมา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 
ไปไปกลับกลับกลับ
กลับมากลับมา
ไอ้เหี้ยเข้ามาเบอร์สองแล้วพี่
เฮ้ยข้างหลังมีคนเบอร์ห้าเอ้ยไปสี่เหรอ
สี่โหลดสี่โหลดสี่โหลด
กลับมาแล้ว อ๋อก็คือกิวไอ้เหี้ยที่บวกกับเราเมื่อกี้มันเกิดมา
อ๋อตั้งหน้าบันไดรับ damage มา
ตายตายเยอะตายเยอะตายเยอะ
เตรียม โดดมาเบอร์ห้าโดดมาเบอร์ห้าสามสอง หนึ่งแลนใส่แล้วมา โอ้เตรียมเข้าหลังโดดเตรียมโดดข้ามเตรียม
ผมตายอยู่ข้างหน้านี้
ซุปหน่อยซุปโอ๊ตซุปโอ๊ตซุปโอ๊ต
ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้ว
อ่ะ แลนส่งแล้วมา
เฮ้ยก่อแตก
แลนส่งแล้วมา ตกหมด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 
ดี สวัสดีจ้า
อ่ะบีมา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  บีมา บีมา
อุ้ยอุ้ย
แอดข้างนอกเห็นเปล่าที่มันเดินมากำลังจะเข้าหลังเราแอดกำลังจะเข้าหลังเรา
อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
ยังครับ
อะไรอะไรอะไร
สวย บิวขึ้นเบอร์สองเลยบิวขึ้นเบอร์สองเลยบิวขึ้นเบอร์สองเลยมาขึ้นเบอร์สองมาขึ้นเบอร์สองมา
แล้วเลย
ขึ้นเบอร์สองมามาข้ามมันมา มา ไม่ใช่ว่ากูดันมึงไม่ได้นะกูไม่ดันมึงกูช่วยมึงนะเนี่ย
เฮ้ยมันบอกพี่จ้าไอ้เหี้ยไหนพ่นไหนพ่นไหนพ่น
แลนอยู่แลนอยู่
เออไหนพ่นไอ้เหี้ย
อ่ะบีมา
ขึ้นสองเหรอ
เขียวเออ
ขึ้นสองเลยขึ้นสองเลยขึ้นสองเลยขึ้นสองข้ามไหมหมด
ทำไม คิวเรามันแตกอย่างเงี้ย
เติมมาเติมมายังอยู่ยังอยู่
หมดแล้วหมดแล้ว มัน30วิมันได้บ้านแล้ว
เออข้ามให้หมดข้ามให้หมด อย่าไปตีหินมันนะอย่าไปตีหินมันนะ
เฮ้ย
เวลาหยุดเลยนะ
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยกูด้วย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
มึงอยู่ตรงไหนล่ะ
เพื่อกูเตะ อ๋อ
มึงอยู่ตรงกลางเลยปะน่ะใช่ปะ
เอออยู่ตรงกลางเลยเนี่ย
ใช่
ห้าสี่
เขาตีขวากัน
สามสองหนึ่งเอ้ยเก่งมากเลยลี่
จบ โอเค
มารวมกับกูดิ
เตรียม
รอก่อนรอก่อนรอก่อนเอาแล้วใครเขาออกไปแล้วนะ
อ่ะรอ ถอยแล้ว
อ่ะถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
กูอะดิกูเป็นแอสซัสซินน่ะ
มาเตรียมออกสาม
ไอ้แมงคอพีบัฟอยู่ในสเตชันไปออก
ออกมาออกมาออกมา
เฮ้ยอยู่ไหน
แลนรับแล้วแลนรับแล้ว
อยู่บ้านไหนกัน
ยืนข้างหน้าทำ
ส้ม
ตรง
เหี้ยอะไร
กลางส้มกลางส้มกลาง
กลางตรงกลาง
ชิดมาชิดมาชิดขอบมาเรื่อยๆเลยชิดขอบมาเรื่อยๆเลยชิดขอบมาเรื่อยๆเลย
โอ้โห เตะ
เฮ้ยกูโดนไอ้เหี้ยใคร
อารามัด
โอ๊ย
สตอมโค้ดเหี้ยอะไรวะ
เคลียร์อารามัดไปเคลียร์อารามัดไปเคลียร์อารามัดไป
ไอ้เหี้ยใครมันใส่ของที่มันตีแล้วติดสตอมโค้ดวะไอ้เหี้ย
เคลียร์อารามัดไป มึงยืนบนแลนมันเปล่า
ไม่มึงอยู่บนแลนมันเปล่า
ไม่ใช่แลนเนี่ยยืนอยู่ตรงนี้เนี่ย
เตรียมออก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 
เออ กูงงเหมือนกันไอ้
สาม
ออกออกออก
เหี้ยเสกตัวไหนวะที่มันแรง
สองหนึ่งออกมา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 เลยออกมาเลยออกมาเลย อารามัดเคลียร์ไป
อืม
แลนหน่อยมันไอ้นี่มาแล้วพี่
และ แล้ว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 
โอ้โอ้
ได้ได้โก้พี่
ตายห่าเลย
ถอยมาถอยมารับเพื่อนก่อนถอยมารับเพื่อนถอยมารับเพื่อน
ตายแล้ว
มันไม่ตีกันดูดิ
เออใช่สิงหัน
เออ
damage ใส่เรา
แต่ว่ามันได้บานแล้วใช่ไหมติ๊ก
ใช่ใช่ใช่
น่าจะได้แล้วนะ
ไปไปไปพอแล้วพอแล้วพอแล้วเราโดนสองกิว
ไม่ไหวหรอก เออถ้า
มัน ไม่ไหว
คิวเดียวเรายังจะตึงเลยอะไรวะถ้ามันคนเดียวเราก็ไม่ไหว
อืม
พอแล้วใช่ปะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วขอบคุณครับ
แล้ว